มากันหมดฝูงเอา พูดภาษาสวีเดน ทักมัน
Tack så mycket.
ขอบคุณ
Ja.
Tack så mycket thank you
Tack så mycket.
Tack så mycket โอเค
Mm. Mm.
นี่ตัว
Så hej då.
ตัวนี้ทรงผมสุดๆ เอาเอาทะเลาะกัน
อืม
อิจฉากันนะ
อืม
โอเค
ก่อนปิดก็ hej då ก่อนนะ hej då
ไปแล้วนะ อุ้ยมาอีกสองตัว อ่ะ โอเค มามามา มาเข้ากล้องหน่อย เอาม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 า เอาไป เอามา ยังไงกันแน่ อุ้ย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  โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค บ๊ายบาย
Hej då.
Tack så mycket hej då อุ้ยมาอีกตัว
พอแล้ว
โอเค hej då จริงๆแล้วนะ
Hej då till Thailand แล้วนะ ไม่มาแล้ว